และเนื่องจากเทปนี้เป็นเทปพิเศษเฉลิมฉลองนะคะ เราก็ต้องมีอีก 3 กูรูเพิ่มความพิเศษให้กับเทปนี้มาด้วย ขอต้อนรับนะคะพี่นุ้ย พี่ใบเฟิร์นแล้วก็อาไก่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แป๊บนึงขอโทษนะคะ
ค่ะ ทำไม
เอามาเป็นภาระทำไมฮะเนี่ย
เอามาช่วยสิคะ
ช่วย
พวกเรา3คนเนี่ยมารายการนี้บ่อยกว่าพวกคุณอีก
แต่รายการเราไม่เคยมีแบบนี้ แล้ววันนี้อยู่ดีๆเปลี่ยนพิธีกรเป็นเชียร์มีกูรู3คน
ค่ะ
แล้วถ้าภาพรายการมันสวยขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเขาจะเปลี่ยนเราเอา
เราจะไปอยู่ตรงไหน
ดิฉันแนะนำว่าคุณสองคนลองส่องดูเงาหัวยังอยู่ไหมคะ
นุ้ย
โอ้โห
หรือเขาหลอกเรามาแกล้งแข่งเกมแบบอำลาเราแบบสุภาพวะ
ทั้ง3ท่านนี้จะช่วยคุณ2คนเพราะว่าคุณไม่มีที่ปรึกษาไง
เขาเอาศักยภาพอะไรมาช่วยดิฉันคะพวกดิฉันคะ
ก็ต้องถามเขา
ชีวิตคู่นี่ไง
ยังไง
19 ปีอาจจะกระท่อนกระแท่นมากันบ้าง แต่ก็รู้ว่าคู่ไหนใช่หรือไม่ใช่
ลองฟังกติกาการแข่งขันก่อนละกันกติกานะคะคุณตามหาคู่รักปริศนา เทปนี้5คู่ ความพิเศษนี้มี5คู่สะสมเงินรางวัลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือต้องบอกว่าถ้าคุณตอบถูกกันจริงๆนะ 150,000 บาทเลยนะ
ได้ไปเลยเหรอ
ถ้าเขาทำได้ไงเพราะว่า5คู่รวมกันแต่ว่านะคะถ้าตอบถูกคนเดียวเนี่ยได้เต็มๆในแต่ละข้อแต่เนื่องจากคุณเป็นคู่ขวัญกันตอบถูกทั้งคู่คุณแบ่งครึ่ง สมมติคู่แรก 10,000 บาทอย่างเงี้ยอ่ะก็แบ่งคนละ 5,000 แต่ถ้าไม่ได้เลยก็คือไม่ได้จบตามนั้น
สรุปเขาต้องแข่งกันไหม
เขาต้องแข่งกัน
จริงนะ
เขาต้องแข่งกันและคุณจะได้รับรู้ความรู้สึกตอนจะต้องตอบว่าคุณจะรู้สึกกันยังไง
กดดัน
ใช่
กดดัน
ที่เธอเคยบอกว่าฉันโง่จะได้ไปดูว่าใครโง่
โดนมาแล้วเหรอ
เหยียบย่ำน้องตลอดเหยียบย่ำตลอด
เขาเจ็บแค้นอะไรมา
ไม่ได้เกลียดแค้นอะไรมาเกลียดแค้นมึงนี่แหละ
ปีใหม่แล้วอะไรลืมๆก็ลืมๆกันไป
โอเคลืมก็ได้
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี